มีเรื่องทาซ่อมไมค์ครับ เมื่อนี้บุญบ้านเด้อพี่น้อง บุญอำเภอเลิงพร้อมโอ้ยคักแต่ว่า หูแตกวัดเครื่องเสียงก็ได้เขาเจ้าเปิดดังแห้งพี่น้องเอ๋ยเอามาซ่อมไมค์ก่อนครับเดี๋ยวจะเข้าไปร่วมงานเขาอีก นะครับ ซ่อมไมโครโฟน อ้าวคักแล้วบานี่ มีเครื่องรับ ตัวไมค์อยู่ไหนโอ้ตัวไมค์อยู่นั่นเนาะ <laughs> ในการในการ ไม่สวยงามนะครับ ดูข้างในไหม ส่วนมากแล้วซ่อมไมค์ลอยไม่มีใครดูนะผมดู จริงๆแล้วเนี่ยซ่อมไมค์ลอยเนี่ยถ้าใครซ่อมได้แจ๋วเลยเนี่ย แต่ เอฟ ซี ผมไม่ค่อยมีใครดูเลย ก็ได้แต่แก่เล่นนะ เอาไปดูข้างในกันดีกว่า โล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  ดังนี่ได้โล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  เอาอีกหน่อยก็ดังแล้ว เปิดฝาออกมาปิดฝาเข้าก็ดังแล้วเอามาดูข้างในกันครับดูความสวยงาม จริงๆนะผมเปิดฝาออกมาปิดฝาเข้าดังเลยนะเอาดูนะ วงจรภายในนะครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆไม่ค่อยใหญ่โตมโหฬารเหมือนกับไอ้ รุ่นเก่าๆแล้วนะทุกวันนี้เขาจะเป็น เป็น ไอ ซี ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ นะเห็นไหม นะครับเป็นชิป แต่ก่อนนี้เขาใช้อะไรนะแร่บังคับความถี่นะครับ แต่ทุกวันนี้โอ้โหนะครับ ไอ ซี ภาครับนะครับ เห็นไหมครับเล็กมาก ปรับตั้งความถี่ด้วยโปรแกรมครับอัดโปรแกรมด้วยพอร์ตเนี่ยเสียบกับลงไปอัดโปรแกรมลงมา ย้ายคลื่นมัน หรือจะถอด ไอ ซี ตัวนี้ไปย้ายคลื่นก็ได้ มันก็ทำได้สองสามอย่างนะถึง ภายในเป็นแบบนี้เนาะ สุดยอดมากสวยงาม หม้อแปลงยังเป็นหม้อแปลงแบบนี้อยู่ พัฒนามาถึงขั้นเป็น ไอ ซี แบบนี้ละ ก็ยังเป็นหม้อแปลงแบบนี้อยู่ ก็เนื่องจากว่าหม้อแปลงแบบนี้ สัญญาณรบกวนที่มันออกจากการแปลงไฟมันจะน้อยกว่าที่เป็นสวิตชิ่ง ตอนนี้มันเป็นภาครับวิทยุ ถ้าใช้พวกหม้อแปลงสวิตชิ่งมันมีโอกาสที่จะมีสัญญาณรบกวน เขาก็เลยเนี่ย ใส่หม้อแปลงแบบนี้เข้าไป นะครับเพื่อลดการรบกวนนั่นเองตัวนี้มันย่านอยู่นะถึงนะครับ มันก็เป็นแบบนั้น อธิบายความอะไรก็ไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่าแถวนี้มันมีงานบุญแล้วก็เปิดเครื่องเสียงมีเพลงเข้ามานะครับพอมันมีเพลงลอยลมตามอากาศมามันก็จะทำให้เสียงผมนั้นหายไปเพราะมันติดลิขสิทธิ์ด้านเพลง นะครับแล้วก็มันเป็นเพลงดังในตลาดด้วย ที่ผมพูดอยู่ในนี้ไม่รู้ว่าคลิปผมจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้นะ มันเป็นอย่างนั้นนะครับไมค์มันก็ดูดดีดีเนี่ยไมค์โทรศัพท์เครื่องนี้ นะครับเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบนี้นะข้างในนะครับ แล้วทีนี้วิธีการเช็คก็มาวัดไฟอะไรต่างๆเนี่ย วัดไฟเลี้ยง ไอ ซี อะไรพวกนี้ ไอ ซี เสียก็เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเคยซ่อมหลายหลายเครื่องเลยมั้งครับไอ้ ยู เอ็ม หนึ่งห้า เนี่ย โอเคครับ เนี่ยเวลาเวลาซ่อมก็ เออ บางบางทีเห็นไอ้คลิปวิดีโอบางที่ก็ นะจิ้มไปจิ้มไป เสร็จแล้วซ่อมเสร็จแล้ว ปิดฝาลองเครื่อง ตัวนี้ลองทำดูแบบนั้นแหละ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ลองเครื่อง ดังมาเนาะบางเฮ็ดคือเขาเห็น มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก วัด มั่วๆดังดังแล้วดังแล้วใช้งานได้ดังแล้ว ดังแล้วดังแล้ว แต่เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยคลิปวิดีโอประเภทนี้ ที่ช่องช่างวิทย์เลิงนกทาหรอกนะครับ แต่ผมทำเพื่อที่จะสื่อให้รู้ว่า อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไม่ใช่ว่า เพียงแต่มารับงานซ่อม แค่นั้นนะครับ เรา อาจจะแสดงความรู้ของเราออกสู่สาธารณชนว่าเนี่ยเราซ่อมได้เราซ่อมได้ พอเราซ่อมได้แล้ว ก็จะส่งเสริมให้มีลูกค้าสืบไปต่อไปนั่นเอง หรือว่านะครับ เพื่อนๆอยากจะขายสูตรการซ่อม เพื่อนๆก็สามารถที่จะขายสูตรการซ่อมได้ ไปอยู่ในกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์ไหนๆก็ไปสิงสถิตอยู่ พอมีคนไปถามอย่างนั้นอย่างนี้ บางอาการน่ะ ก็ไม่มีใครเผยแพร่แต่ว่าคนที่อยากจะรู้เนี่ยก็พร้อมที่จะซื้อ จะซื้อความรู้ในตรงนั้น ก็ทักไปทักแชทมานะ ทักแชทมาแล้วก็ตกลงราคากันให้ผมบอกคุณเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าครูอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ กี่ร้อยกี่บาทก็ว่ากันไปก็ต่อยอดในส่วนของตนนั้นได้นะครับในการที่จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ขายสูตรการซ่อมก็เป็นราคาได้ด้วยนะครับมันก็เป็นการ ทำอาชีพได้มากมายหลายอย่างนะเพื่อนๆมันก็เป็นอย่างนั้นละนะ มันยังมีวิดีโอที่น่าทึ่งอีกมากมายหลายอย่างนะครับที่เขาทำผมก็เห็น อืมเอาผลิตภัณฑ์ของตนเองนี่มาเล่าสู่ฟังแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะครับนะ ก็ก็ได้การนะทำเงินสร้างเงินสร้างรายได้ ในส่วนงานอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือ สมมติให้เห็นภาพง่ายๆคือถ้าผมอยากขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย สูตรฟรีมันก็มีเยอะแยะแหละ ตามอินเทอร์เน็ตตามอะไรต่างๆสูตรฟรีมีเยอะแยะ แต่ผมอยากได้รสชาตินี้ ร้านนี้ทำอร่อยดี ขอซื้อสูตรหน่อย ก็ตกลงราคากัน สองหมื่น สามหมื่น ก็ว่ากันไป ก็ได้สูตรมาก็มาทำนี่อยากได้สูตรไอ้สูตรนี้ไงอยากได้รสชาติแบบนี้สูตรฟรีมีเยอะแยะแต่ว่ามันต้องลองผิดลองถูกกันอีก กว่าจะได้สูตรนี้อย่างนี้ครับ สูตรตำมะละกออะไรเงี้ยนะครับเหมือนกันเนี่ย ลักษณะนี้ ก็คือบางคนบอกว่าโอ้โหไม้ตัวนี้ ของผมมันใช้เยอะจริงๆเลยทีมงานผมบางทีผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายขายตัวนี้ลูกค้านำมาซ่อมผมอยากจะ service ให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ซื้อสูตรกันก็มีอย่างนั้นด้วยนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทานี่มาทำคลิป วิดีโอเพื่อเป็นพื้นฐานให้เพื่อนที่พอที่จะเดินต่อไปได้นี่ทำก็ทำไป อ่าอย่างนั้นนะครับ ทำบ่อยทำบ่อยๆบ่อยๆเข้าต่อเนื่องมาสามปีบางคนเคยตัวครับเพื่อน เคยตัว โอ้โห เออ อะไรนะเห็นตัวเองเป็นสำคัญก็มีสำคัญผิดนะ ด่าผมมาก็เยอะแยะนะ เออคุณต้องบอกผมนะเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี คุณผมดูคุณมาโดยตลอด ผม คักไร เอฟ ซี เนาะเองไหน ด่ามาเลยก็มีเอา เอฟ ซี มาอ้างก็มี โอ้ยมันไม่ไม่ใช่งั้นหรอก นะครับ มันเคยตัวบางทีนะครับ บางคนก็อย่างที่ผมกล่าวครับเคยเป็นหัวหน้างานเคยเป็นผู้จัดการ เคยด่าลูกน้อง มาเจอผมผมไม่ตอบคอมเมนต์หน่อยด่ามาเลยครับโอ้เยอะแยะ จริงๆแล้วการซ่อมไมค์เป็นอะไรที่ มีผู้เผยแผ่ ทางด้านนี้น้อยอยู่นะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทามาทำคลิปนี้เพื่อบอกว่าการทำเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์มันสามารถต่อยอดสร้างรายได้ได้อีกนะครับ เห็นไหมอย่างนั้นนะ อ่าแต่นี้ไม่ใช่การซ่อมเพราะว่าซ่อมซ่อมบ่อยละเออ คลิปนี้จากไปไหม คลิปนี้ก็คงจะต้องจากไปนะเพื่อนนะ
สาวนาวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงไม่มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวนาเท่าคำลงแรงและตั้งวงขอโทษและลายถ้ารำคาญ